สวัสดีครับ
จับได้แล้ว3,000
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ บ้านป่าไม้พัฒนานะครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
วันนี้ก็เอาไอ้ยับไปฝึกนะครับ
ช่วงเช้าๆ นี่นะครับสองแสบของเราไล่จับไก่แล้วครับผม
ไอ้ด้านอะไรนี่
นี่นะครับจับไก่กันแต่เช้าเลยนะครับ แล้วมันไปใส่ทำไมเหรอรู้ว่ามันก็ตีกันดิ ปล่อยมัน
ไปตีกันก่อน
ไม่ตีกันไม่ได้มันเจ็บ นี่นะครับไก่น้อยๆไก่หนุ่มๆของเรา นี่นะครับ นี่นะครับดูมังกรนะครับจับไก่ โอ้อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันโอ้โหจับได้นะครับเอาล้มล้มล้ม ไหนเอามาโชว์ที
เราเอามาโชว์ให้
นี่นะครับ
นี่ ครับพี่ครับจับอยู่นะครับนี่ก็
<laughs> นี่นะครับสองแสบของเรา
ของเสพของเรา
ชอบมากนะครับกับไก่ชนนี่ครับ นี่นะครับนี่ก็อยู่ที่บ้านกันนะครับ เช้ามาก็จะเอาข้าวให้ไก่เย็นมาก็จะเอาข้าวให้ไก่ก็จับกันเล่นเป็นประจำนะครับสำหรับสองคนพี่น้องของเรา นี่นะครับไก่ของเราก็มี สายพันธุ์พม่านะครับพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อยู่นี่เราจะเพาะพม่าไว้นะครับ นี่นะครับแล้วก็ยังฟักอีกอยู่ 4-5 แม่นะครับ
จับเลย
นี่
ไปดิ
โอ้โหนี่นะครับ นี่มีตัวใหญ่ด้วยครับ ตัวนี้เป็นไก่หนุ่ม 4 เดือนนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ
เยอะไหมครับ นี่จับได้ 8,000 แล้วนะครับ
น่ะมันจิกกันลูกเอาใส่ไม่ได้มันตัวโตกับตัวเล็ก ต้องปล่อยมันออกให้มันไปกินข้าวไป
อ้าวโดนหัวหนู
นี่นะครับ พอสองคนนี้จะจับประจำครับไก่ก็เลยให้จับนะครับ เช้าเย็นเช้าเย็น
ดูมันอยู่นิ่งนะคะมันกินข้าวเยอะครับ
นี่นะครับ มังกรจับได้ไหมลูกโอ้มังกรจับตัวใหญ่เลย จับยัง
จับได้แล้ว
<laughs> จับตัวใหญ่เลยนี่ลูกอ้าวหางขาดเลย นี่นะครับ
จับได้แล้วยิงจับตัวใหญ่ได้
เบาๆจับมันเบาๆมันให้จับอยู่ลูกมันให้จับอยู่ จับเบาๆนั่นแหละ
เวลามันนิ่งต้องกดลงด้วย ให้มันใจลงใจลง
มันคุ้นอยู่มันคุ้นเราอยู่ลูกหนูจับมันประจำ นี่นะครับ ก็จะเป็นประจำนะครับ ของสองคนพี่น้อง โอ้ยเอามันโยนใส่หลายมันจะเจ็บขาเจ็บแข้งนะ นี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ
ป้าทำไมไม่ถ่าย
เดี๋ยวเอาข้าวให้ ไก่กินเสร็จแล้วก็จะขึ้นแล้วครับเริ่มแดดแล้วครับพี่ชิสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับบ๊ายบายกดติดตามช่องหนูด้วยคร
สวัสัดีครับมังกรบ๊ายบาย
บ กดกระดิ่งจิ้งไว้เยอะๆนะครับ
ครับผมบ๊ายบาย